ผมมีชื่อว่าจอห์น ผมสามารถรับรู้ได้ว่าใครกำลังจะตาย และผมต้องการที่จะหยุดมัน สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง The Warning สัญญาณมรณะ โดยจะเป็นเรื่องราวของจอห์น วันหนึ่งในระหว่างที่เขากับเพื่อน แวะซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ เพื่อนของเขาถูกยิงตายอย่างไม่ทราบสาเหตุ และหลังจากเหตุการณ์นั้น เขาก็ค้นพบรูปแบบบางอย่าง ที่ทำให้เขาสามารถรู้ได้ ว่าใครกำลังจะตาย เรื่องราวจะเป็นยังไง ก็มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ของช่องด้วยนะครับ คุณณัฐพัฒน์วงศ์สุนไกร ผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการ donate ในการสนับสนุนช่อง แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายอื่นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ และเราก็มาเริ่มเรื่องราวของ The Warning กันเลยดีกว่าครับ แล้วเพื่อให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้น ผมจะขออธิบายเบื้องต้นก่อนนะครับ หนังเรื่องนี้จะเกิดขึ้นสองช่วงเวลา คือปัจจุบันแล้วก็อนาคต มันจะตัดสลับเรื่อยๆนะครับ จอห์นมารอรับเพื่อนของเขาที่หน้าออฟฟิศ แฟนของเพื่อนจอห์นก็โทรมา ที่บ้านเธอน้ำแข็งหมดน่ะ ยังไงระหว่างกลับบ้านก็ฝากแวะซื้อมาด้วย ซึ่งจอห์นเองก็ตกลง แล้วเพื่อนของจอห์นก็ขึ้นรถมา ในวันนี้มันเป็นวันดีของเขาเพราะเขาเพิ่งได้รับการเลื่อนขั้น และเขาเองก็ตัดสินใจแล้ว เขาจะขอแฟนแต่งงาน เขาได้วางแผนทั้งหมดล่วงหน้าเอาไว้แล้ว โดยเขาจะพาเธอไปที่ปารีส และเขาจะขอเธอแต่งงานใต้หอไอเฟล มันคงจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะว่าตอนนี้ชีวิตของเขาก็มั่นคงแล้ว เขาพร้อมแล้วที่จะดูแลเธอ ซึ่งจอห์นเองก็ยินดีด้วย พวกเขาสนิทกันมาตั้งแต่สมัยมัธยม ระหว่างทางกลับบ้าน จอห์นก็แวะที่ร้านสะดวกซื้อ เพราะเขาเองก็ต้องเติมน้ำมัน เพื่อนก็บอกเดี๋ยวเขาเดินไปซื้อของให้ ยังไงเขาก็ต้องซื้อแชมเปญอยู่แล้ว นายเติมน้ำมันอยู่ที่นี่แหละ เดี๋ยวเขากลับมา จอห์นเองก็แอบอิจฉาเพื่อนอยู่หน่อยๆ ชีวิตของเพื่อนเขาอยู่ในขาขึ้น ส่วนเขามีแต่จะแย่ลง จู่ๆมันก็มีรถเบนซ์คันนึงขับเข้ามา มีชายคนนึงเดินลงมาจากรถ เขาควักปืนแล้วยิงไปสองนัด และชายคนนั้นก็ขับรถออกไป จอห์นรีบวิ่งเข้าไปในร้าน มีชายคนนึงโดนยิงที่คอ ส่วนเพื่อนของเขาโดนยิงที่หัว จอห์นเองก็ช็อกเป็นอย่างมาก นี่มันเกิดอะไรขึ้น เขารีบให้เจ้าของร้านโทรหาโรงพยาบาล และรถพยาบาลก็มารับตัวเพื่อนของเขาไป เรื่องก็ตัดมาที่สิบปีต่อมา โดยอันนี้จะเป็นเรื่องในอนาคตนะครับ เด็กชายคนนี้มีชื่อว่านิโก้ เขาโดนพวกแก๊งอันธพาลแกล้ง เพราะเขาเองก็เป็นเด็กที่ไม่กล้าสู้คน เขาถูกพวกอันธพาลสั่ง ให้ไปขโมยหนังสือโป๊ที่ร้านสะดวกซื้อ เจ้าของร้านก็มองเขาแปลกๆ เหมือนว่าเจ้าของร้านรู้จักนิโก้ แต่แม่ของนิโก้ก็มาเจอเขาซะก่อน พวกอันธพาลจึงหนีไป นิโก้เลยไม่ต้องขโมยหนังสือ แต่ถึงแม้นิโก้จะขึ้นรถไปแล้ว เจ้าของร้านก็ยังมองตามเขา ภาพก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน เพื่อนของจอห์นสามารถรอดมาได้ แต่เขาเองก็อยู่ในอาการสาหัส มีโอกาสรอดเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น พี่ของเพื่อนจอห์นที่เป็นตำรวจก็มาสืบในคดีนี้ ทุกคนตกอยู่ในอาการช็อกไปอย่างมาก ชีวิตของเพื่อนจอห์นกำลังไปได้ดี แต่เขาได้มาเจอเรื่องแบบนี้ซะอย่างนั้น แถมตอนนี้ก็ยังไม่รู้สาเหตุว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเพราะอะไรกันแน่ เรื่องก็ตัดกลับมาที่อนาคต นิโก้กลับมาที่ร้านสะดวกซื้ออีกครั้ง เพราะว่าทางกลับบ้านของนิโก้ แม่ของเขาต้องมาเติมน้ำมันที่นี่เสมอ พวกเขาเพิ่งจะย้ายมาอยู่แถวนี้ เพราะแม่ของนิโก้เพิ่งหย่าด้วยสาเหตุบางอย่าง ถึงแม้ว่าวันนั้นนิโก้จะรอดมาได้ แต่เขาก็โดนข่มขู่จากอันธพาลเหมือนเดิม เขาจึงต้องแอบขโมยหนังสือ แล้วผู้จัดการร้านก็จับเขาได้ แต่ผู้จัดการร้านก็สังเกตอะไรบางอย่างในตัวเขา แล้วผู้จัดการก็เลือกที่จะไม่บอกเรื่องนี้กับแม่ เรื่องก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบันระหว่างที่จอห์นกำลังนั่งรอผลตรวจของเพื่อนเขาเองก็เหลือบไปเห็นหนังสือพิมพ์ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเมื่อสามสิบสองปีก่อนหน้านี้มันก็เคยมีเหตุการณ์แบบเดียวกันเกิดขึ้นเรื่องนี้มันมีอะไรแปลกๆบางอย่างภาพก็ตัดกลับมาที่อนาคตหลังจากนิโก้กลับมาที่บ้านเขาเจอซองจดหมายอะไรบางอย่างในกระเป๋าเขาหยิบมันขึ้นมาดูและเมื่อเขาเห็นข้อความที่อยู่ในจดหมายนิโก้ถึงกับกลัวสุดขีดจนเขาถึงกับฉี่ราดออกมาแม่รีบหยิบจดหมายนั้นขึ้นมาโดยในจดหมายนั้นมันเขียนไว้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าไปร้านสะดวกซื้อในวันเกิดของนายวันที่สิบสองเมษายนปีสองพันสิบแปดถ้านายไปนายจะตายแม่คิดว่าเป็นฝีมือของพวกอันธพาลเธอจึงรีบมุ่งหน้าไปหาครูใหญ่ ภาพตัดกลับมาที่ปัจจุบันตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาแล้วในร้านนั้นมีคนอยู่สี่คนโดยคนร้ายยิงไปที่เพื่อนของจอนก่อนและจึงยิงไปที่ชายที่อยู่ข้างๆคนที่อยู่ข้างๆก็ชักปืนขึ้นมาสู้แล้วพวกนั้นก็หนีไปโดยตำรวจก็ตั้งข้อสันนิษฐานการที่พวกนั้นยิงเพื่อนจอนมันอาจจะไม่ใช่การจงใจมันน่าจะเป็นการยิงพลาดเป้าและจอนก็ถามในร้านมีเด็กสิบขวบอยู่ด้วยใช่ไหมตำรวจเองก็บอกว่าใช่เรื่องก็ตัดกลับมาที่อนาคตเพื่อนผู้หญิงของนิโก้ก็ชวนคุยโดยเขาบอกว่าพวกอันธพาลโดนสืบสวนแล้วนายน่าจะไม่โดนแกล้งอีกแล้วนะโดยครูใหญ่ก็ทำการสืบสวนเด็กพวกนั้นโดยให้ผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบลายมือภาพตัดกลับมาที่ปัจจุบันจอนเริ่มสืบสวนในสิ่งที่เขาสงสัยโดยเขาไปหาคนที่รอดชีวิตจากการยิงเมื่อสามสิบสองปีที่แล้วเขาเองยังจำได้แม่นในตอนนั้นเขายังเป็นเด็กเขากำลังเช็ดรถให้พ่อของเขาจู่ๆก็มีชายสองคนขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาชายสองคนนั้นทำการกราดยิงไปที่เขาแต่มีตำรวจคนนึงเข้ามาขัดขวางเอาไว้และหลังจากการกราดยิงพวกนั้นก็ตะโกนว่า อี ที เอ จงเจริญจอนเองก็ถามว่ารู้ข่าวแล้วใช่ไหมเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดมันเกิดขึ้นในที่เดียวกันเป๊ะๆและทั้งสองครั้งมันจะมีคนอยู่ในเหตุการณ์ห้าคนและทั้งสองครั้งมันจะมีเด็กสิบขวบอยู่ด้วยคนที่เขามาถามหาข้อมูลเขาเองก็บอกกับจอนนายว่านั่นแปลกแล้วใช่ไหมล่ะนายดูนี่ซะก่อนก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วโดยมันเกิดขึ้นที่เดียวกันจำนวนคนในที่เกิดเหตุเท่ากันและยังมีเด็กสิบขวบอยู่ด้วยนั่นทำให้ความสงสัยของจอนเพิ่มมากขึ้นเรื่องก็ตัดกลับมาที่อนาคตนิโก้ได้จดหมายจากเพื่อนผู้หญิงให้เขามาหาเธอที่โรงยิมเขาเองก็ไปที่นั่นแต่มันกลับไม่ใช่เพื่อนผู้หญิงที่รออยู่มันคือพวกอันธพาลต่างหากพวกอันธพาลทำการขู่และแบล็กเมย์เขาจนนิโก้กลับมากลัวอีกครั้งตอนนี้เขาไม่อยากไปโรงเรียนอีกแล้วทำไมเขาต้องมาเจอแบบนี้ด้วยเรื่องตัดกลับมาที่ปัจจุบันจอนไปที่ร้านสะดวกซื้อร้านนั้นและเจ้าของร้านก็มองเขาและจอนก็กลับไปจอนเริ่มต้นสืบสาวเรื่องนั้นมากขึ้นและเขาก็ช็อกเข้าไปใหญ่ในปีที่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมันยังไม่มีร้านสะดวกซื้อมันยังไม่เป็นปั๊มด้วยซ้ำตอนนั้นมันเป็นโรงแรมแต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเหมือนเดิมเป๊ะๆมีเด็กสิบขวบอยู่ที่นั่นแถมมันยังมีเรื่องแปลกๆอีกเรื่องคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นทั้งสามช่วงเวลาพวกเขาอายุเท่ากันเป๊ะและพี่ของเพื่อนจอนก็มารับและเขาก็บอกว่าเขาจับคนร้ายได้แล้วจอนก็ถามคนร้ายอายุยี่สิบเอ็ดใช่ไหมตำรวจเองก็ถึงกับงงว่าเขารู้ได้ยังไง จอห์นก็บอกมันอาจจะฟังดูบ้าๆนะแต่ลองดูนี่ก่อนเหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดมาสามครั้งแล้วแล้วมันเกิดขึ้นในวันเดียวกันวันที่สิบสองเมษายนคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุก็เท่ากันสถานที่ก็สถานที่เดียวกันแต่คนที่ตายแค่เปลี่ยนคนเท่านั้นคืนที่เพื่อนเขาถูกยิงมีคนอยู่ในที่เกิดเหตุห้าคนเจ้าของร้านอายุห้าสิบสามเด็กผู้ชายอายุสิบขวบเพื่อนของเขาอายุสามสิบสองอีกคนนึงอายุสี่สิบสองปีในวันที่สิบสองเมษายนปีหนึ่งเก้าเจ็ดหกมีคนบุกมาก่อเหตุแบบเดียวกันนี้ที่เกิดเหตุมีห้าคนเหมือนกันนายพลอายุห้าสิบสามเจ้าหน้าที่คุมการอายุยี่สิบเอ็ดเด็กอายุสิบขวบคนที่ก่อเหตุสองคนอายุสามสิบสองและสี่สิบสองเท่ากันแบบเป๊ะๆและในวันเดียวกันปีหนึ่งเก้าห้าห้ามีเหตุการณ์แบบเดียวกันเกิดขึ้นคนในที่เกิดเหตุก็มีห้าคนอายุก็เท่ากันแบบเป๊ะๆพวกนายไม่คิดว่าแปลกหรือไงแฟนของเพื่อนจอนก็พูดขึ้นมาทฤษฎีที่นายพูดก็น่าสนใจนะแต่นายลืมไปหรือเปล่าวันที่เพื่อนจอนโดนยิงมันคือวันที่สองเมษาไม่ใช่วันที่สิบสองเมษาแล้วนายจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงล่ะซึ่งจอนเองก็ไม่สามารถตอบได้หลายวันที่ผ่านมานี้จอนตามสืบคดีนี้อย่างบ้าคลั่งจนตอนนี้เขาเกิดเห็นภาพหลอนขึ้นเรื่องก็ตัดกลับมาที่อนาคตระหว่างที่แม่ของนิโคกำลังทำงานเธอก็เหลือบไปเห็นคู่รักคู่หนึ่งกำลังทะเลาะกันเธอกำลังจะเข้าไปห้ามแต่ผู้จัดการร้านก็บอกเดี๋ยวเขาจัดการเองหลังจากที่แม่ของนิโก้เลิกงานเธอรีบมุ่งหน้าไปที่โรงเรียนแต่ครูใหญ่ก็บอกกับเธอหลังจากการตรวจลายมือโดยผู้เชี่ยวชาญลายมือของพวกแก๊งอันธพาลมันไม่ตรงกับลายมือในจดหมายลายมือนั้นมันไม่ใช่ของเด็กมันคือลายมือของผู้ใหญ่แต่ครูใหญ่ก็รับปากพวกอันธพาลจะไม่มายุ่งกับนิโก้เธอเองก็บอกกับครูใหญ่ครั้งที่แล้วคุณก็พูดแบบนี้แล้วมันเป็นไงล่ะพวกคุณทำอะไรได้บ้างก่อนที่เธอจะกลับบ้านเธอก็แวะร้านสะดวกซื้อและเธอก็ได้คุยกับเจ้าของร้านคุณรู้อะไรเกี่ยวกับจดหมายนี้ไหมจดหมายคำขู่น่ะเจ้าของร้านเองก็บอกมันอาจจะไม่ใช่คำขู่มันอาจจะเป็นคำเตือนก็ได้ซึ่งนั่นทำให้เธอไม่พอใจเป็นอย่างมากและเธอก็กลับบ้านไปเรื่องตัดกลับมาที่ปัจจุบันอีกครั้งจอห์นพยายามหาถึงสิ่งที่เชื่อมโยงกันแต่เขาก็ยังหาคำตอบไม่ได้ทำไมเพื่อนของเขาถึงโดนยิงในวันที่สองเขาตัดสินใจไปหาคนที่อยู่ในเหตุการณ์ปีหนึ่งเก้าห้าห้าซึ่งตอนนี้เขากลายมาเป็นหมอเขาเองก็บอกอย่าไปยุ่งกับเหตุการณ์นั้นเลยมันคือคำสาปมันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆและคุณไม่สามารถหยุดยั้งมันได้คุณตามสืบคดีนี้อยู่ใช่ไหมผมมีอะไรจะบอกคุณน่ะผมเองก็เคยตามสืบเหมือนกันมันไม่ได้มีเพียงแค่สามคดีเท่านั้นมันมีสี่ต่างหากนั่นทำให้จอห์นช็อกเข้าไปใหญ่เขารีบตรงดิ่งไปที่ปั๊มแล้วก็ถามกับเจ้าของร้านก่อนคุณจะซื้อร้านนี้คุณรู้อะไรมาอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งเจ้าของร้านเองก็ไม่รู้เรื่องเขาคิดว่าจอห์นจะมาปล้นเขากำลังจะหยิบปืนแต่จอห์นก็ออกไปซะก่อนภาพตัดกลับมาที่อนาคตเพื่อนผู้หญิงของนิโก้เธอมาบอกกับนิโก้ไม่ใช่นายคนเดียวที่ได้คำเตือนมาตินที่อยู่อีกห้องเขาเองก็ได้รับคำเตือนเหมือนกันมีชายคนหนึ่งมาเตือนพ่อแม่ของเขาในวันที่เขาเกิดและเขาเกิดในวันที่สิบสองเมษายนวันเดียวกับนายนั่นแหละนิโก้ก็ทำการไปบอกแม่ ซึ่งแม่เองก็เห็นเป็นเรื่องไร้สาระนี่มันก็แค่คำขู่ลูกจะไปกลัวอะไรกับแค่ข้อความในกระดาษโน้ตภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันจอมุ่งหน้าไปหาหญิงแก่คนหนึ่งซึ่งเธออยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งแรกเธอเองยังจำได้ดีเพราะพ่อของเธอนั่นแหละที่เป็นคนก่อเหตุในครั้งนั้นพ่อของเธอยากจนมาอย่างมากหลังจากเขากลับจากการรบให้ประเทศเธอก็ติดโรคร้ายบางอย่างพ่อพยายามไปขอกู้เงินแต่ครอบครัวเขาเป็นครอบครัวที่ยากจนนายธนาคารจึงไม่ปล่อยกู้พ่อของเธอหมดหนทางไปอย่างมากเขาจึงตัดสินใจปล้นที่นั่นเขาทำการฆ่าผู้บริสุทธิ์ไปสี่คนและเขาก็ทำการฆ่าตัวตายตอนนี้อาการของเพื่อนจอไม่ดีขึ้นถึงรักษาเขาไปมันก็แทบจะไม่มีประโยชน์ตอนนี้พวกเขาต้องตัดสินใจแล้วว่าจะพยุงชีพเขาไว้ไหมแฟนของเพื่อนจอนก็มาหาจอนที่ห้องเขาเองหมกมุ่นกับเรื่องนี้มากเขาบอกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเป็น pattern เธอเองก็ถามและเรื่องที่มันไม่ใช่วันที่สิบสองล่ะจอนเองก็บอกอาการของเพื่อนเขาแย่ลงใช่ไหมแล้วพรุ่งนี้คือวันที่สิบสองครอบครัวของเขาตัดสินใจที่จะไม่พยุงชีพนั่นหมายความว่าพรุ่งนี้เขาจะตายวันที่สิบสองเมษายนชายคนหนึ่งปล้นแบงค์และฆ่าผู้บริสุทธิ์สี่คนสิบสองปีต่อมาผู้หญิงอายุสี่สิบสองปีตายยี่สิบเอ็ดปีต่อมาผู้ชายอายุยี่สิบเอ็ดตายและสามสิบสองปีต่อมาผู้ชายอายุสามสิบสองจะตายนั่นก็คือเพื่อนของเขาทุกอย่างเกิดขึ้นเป็น pattern แต่เธอเองก็ไม่เชื่อเขาเรื่องนี้มันบ้าเกินกว่าจะเชื่อที่จอห์นหมกมุ่นกับตัวเลขเขาเคยเป็นนักคณิตศาสตร์แต่เขาก็ถูกพักงานพอเขาไปตรวจพบว่าเขาเป็นโรคจิตเภทแล้วมันก็มาถึงวันที่สิบสองเหตุการณ์ทั้งหมดกำลังจะเกิดขึ้นจอห์นเอาแหวนมาให้แฟนของเพื่อนแล้วก็บอกแผนที่เพื่อนของเขาเตรียมเอาไว้จอห์นรีบมุ่งหน้าไปยังห้องคลอดและเขาก็ได้เตือนพ่อแม่คู่หนึ่งว่าอีกสิบปีในวันที่สิบสองพวกคุณต้องไม่ให้ลูกคุณไปที่ร้านสะดวกซื้อไม่งั้นเขาจะตายแพทย์และพยาบาลก็มาจับตัวเขาเอาไว้แต่เขาก็หนีออกมาเขารีบมุ่งหน้าไปยังร้านสะดวกซื้อขณะเดียวกันในอนาคตแม่ก็พานิโก้มาที่ร้านนี้จอร์ลี่เข้าไปในร้านเขาจะไปส่งข้อความเตือนเด็กที่มาที่นี่แต่แฟนของเพื่อนจอนก็โทรมาเพื่อนของเขาฟื้นแล้วเขารอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์และจอนก็ได้รู้อะไรบางอย่างเขามองไปรอบๆร้านเขารู้แล้วว่าเพื่อนของเขาทำไมโดนยิงวันนั้นและทำไมไม่เกิดเหตุวันที่สิบสองเพราะว่าเพื่อนของเขาไม่ใช่คนที่จะตายคนที่จะตายน่ะมันคือเขาต่างหากเขาเขียนข้อความเตือนเอาไว้เขานำมันใส่จดหมายและนำไปให้เจ้าของร้านเขาเตือนเจ้าของร้านเอาไว้ถ้ามีเด็กมาที่นี่เมื่อไหร่และถ้าเจ้าของร้านเห็นเด็กคนนั้นและนึกถึงเขาให้นำจดหมายนี้ไปให้ตอนนี้มีเด็กสิบขวบคนหนึ่งอยู่ที่ร้านมีชายคนหนึ่งเข้ามาจอห์นจึงบอกกับเจ้าของร้านชายคนนี้จะมาปล้นแต่เจ้าของร้านเองก็ไม่เชื่อจอห์นเขาคิดว่าจอห์นนั่นแหละเป็นคนบ้าและจะมาปล้นร้านนี้ขณะเดียวกันในอนาคตนิโก้กำลังซื้อของมีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านและเขาพกปืนมาด้วย แล้วก็มีชายคนขี่มอไซค์มาหน้าร้านทุกอย่างครบองค์ประกอบแล้วเจ้าของร้านชักปืนมาขู่จอนแต่จอนก็บอกเข้าใจผิดแล้วเขาทำการแย่งปืนมาจากเจ้าของร้านแล้วก็ทำการขู่ชายคนนั้นแต่กลายเป็นว่าชายคนนั้นไม่มีปืนตำรวจเองก็มาถึงร้านแล้วทุกอย่างกลับตาลปัตรไปหมดจอนมองเข้าไปในกระจกแล้วก็เห็นนิโก้เขาพยายามเตือนนิโก้ให้ออกจากร้านนิโก้ที่เห็นคำเตือนเขาก็สามารถหนีออกมาได้แต่จอนไม่โชคดีขนาดนั้นจอนพยายามจะแก้ตัวไม่ใช่ทุกอย่างมันคือเรื่องเข้าใจผิดแต่มันก็ไม่ทันซะแล้วตำรวจทำการยิงปืนใส่เขาจนจอนเสียชีวิตลงเขามองเข้าไปในกระจกอีกครั้งแล้วก็เห็นนิโก้ปลอดภัยเขาเองก็ไม่ห่วงอะไรแล้วเขาสามารถช่วยชีวิตเด็กคนหนึ่งเอาไว้ได้ยังไงชีวิตของเขามันก็ไร้ค่าอยู่แล้วโรคจิตเภทที่เขาเป็นมันก็ทำให้เขาปวดหัวไปอย่างมากและไหนจะเรื่องภาพหลอนอีกอีกสักพักเขาคงโดนไล่ออกจากงานหนึ่งชีวิตที่กำลังดิ่งลงเหวแลกกับหนึ่งชีวิตที่กำลังเติบโต มันคืออะไรที่คุ้มค่ามากและในวันที่จอห์นตายมันก็มีเด็กคนหนึ่งเกิดขึ้นมาโดยเด็กคนนั้นมีชื่อว่านิโก้และ The Warning ก็จบลงแค่นี้ครับมาถึงช่วงอธิบายกันแล้วนะครับเรื่องนี้ทุกอย่างมันเกิดเป็น pattern ถูกไหมครับโดยมันมีทฤษฎีหนึ่งอธิบายเอาไว้มันคือการเหลื่อมล้ำกันของเวลาเคยได้ยินเรื่องแบบนี้ไหมครับหอพักหอหนึ่งมันเคยเกิดเหตุฆาตกรรมที่นั่นแล้วมันก็เกิดซ้ำๆอยู่ที่นั่นเกิดวนไปเรื่อยๆนี่แหละครับการเหลื่อมล้ำของเวลามันคือการที่เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดซ้ำใน pattern เดียวกันแต่เรื่องนี้ก็มีด้านของศาสนาเข้ามาเกี่ยวนะครับโดยมาอธิบายได้คร่าวๆจำได้ไหมครับเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นชายคนหนึ่งทำการปล้นแบงค์และทำการฆ่าคนสี่คนทางศาสนาอาจจะอธิบายได้ว่าชายคนที่ทำการปล้นแบงค์และเขาฆ่าตัวตายเขาต้องเกิดมาชดใช้กรรมและโดนฆ่าอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับว่าจะมองไปในทางไหนผมก็นำเสนอให้ฟังทั้งสองทางแต่ผมเองก็จำไม่ได้นะครับว่าทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์เนี่ยที่เหตุการณ์หนึ่งมันจะเกิดซ้ำในที่เดียวกัน pattern เดียวกันมันเรียกว่าอะไร ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ สวัสดีครับ